ณเมืองใหญ่กลางกรุง มีชายหนุ่มชื่อภูวนาถเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่รุ่งเรือง ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย รถหรูป้ายแดง บ้านหลังใหญ่ที่ตกแต่งอย่างหรูหรา และพนักงานคอยบริการไม่ขาดสาย ทุกเช้า ภูวนาถมักเริ่มวันด้วยกาแฟหอมๆจากบาริสต้าส่วนตัว พร้อมนิตยสารธุรกิจในมือ เขานั่งมองแสงอาทิตย์สาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่ของห้องรับแขก พลางยิ้มอย่างพึงพอใจในความสำเร็จของตัวเอง ชีวิตผมง่ายๆแค่นี้เอง ภูวนาถพูดกับตัวเองเป็นประจำด้วยน้ำเสียงมั่นใจ เหมือนทุกปัญหาในโลกนี้ไม่มีผลกระทบกับเขา เช้าวันหนึ่ง เขาออกไปตรวจโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหม่ ทีมงานรายงานสถานะงานรื้อถอนและก่อสร้าง ตรงนี้เราจะสร้างให้ใหญ่กว่าเดิม ผมมั่นใจว่าลูกค้าจะต้องชอบแน่นอน ภูวนาถกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น เขาเดินสำรวจไซต์งานอย่างคล่องแคล่ว แม้แต่ละก้าวเต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงเครื่องจักร ก็ไม่ทำให้ความมุ่งมั่นของเขาเหือดหาย หลังจากตรวจงานเสร็จ ภูวนาถแวะร้านอาหารหรูเพื่อทานอาหารกลางวัน สั่งสเต็กชิ้นใหญ่และไวน์แดงชั้นดี พนักงานยิ้มแย้มรับคำสั่งของเขา โดยไม่รู้เลยว่าเพียงแค่เสียงหัวเราะเล็กๆของภูวนาถก็ดึงดูดความสนใจของคนรอบข้าง เขาไม่ใช่คนที่เอาแต่ทำงานเพียงอย่างเดียว ภูวนาถชอบเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้ชีวิตมีสีสัน เช่นการเดินชมสวนดาดฟ้าในบ้านตนเอง มองรถสปอร์ตใหม่ๆ จอดเรียงกัน หรือแม้แต่สนุกกับการจัดปาร์ตี้เล็กๆ กับเพื่อนสนิท ชีวิตแบบนี้มันสมบูรณ์แบบจริงๆ เขาพูดกับเพื่อนสนิทด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า แต่ในความสมบูรณ์แบบนั้นกลับมีบางสิ่งที่เขามองข้ามไป เรื่องราวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาในไม่ช้า ในค่ำคืนนั้น ภูวนาถนั่งมองแสงไฟของเมืองผ่านหน้าต่างบ้าน รู้สึกถึงความสงบและความมั่งคั่งรอบตัว แต่ลึกในใจ เขาไม่รู้เลยว่าความมั่งคั่งที่สะสมมานาน อาจไม่มั่นคงเท่าที่คิด และความล้มเหลวครั้งใหญ่กำลังรออยู่ไม่ไกลนัก เช้าวันใหม่ของภูวนาถเริ่มต้นเหมือนเช้าวันอื่นๆ แต่วันนี้มีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นในบริษัท ขณะเขาเดินเข้าห้องประชุม พนักงานฝ่ายบัญชี รายงานตัวเลขยอดขายที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ภูวนาถครับ ยอดขายเดือนนี้ตกลงเกือบครึ่งหนึ่ง เสียงฝ่ายบัญชีชี้ให้เห็นตัวเลขอย่างเป็นทางการ ภูวนาถมองตัวเลขเหล่านั้นด้วยสายตาไม่เชื่อ เขาขมวดคิ้วและถามซ้ำ ตกลงครึ่งหนึ่งจริง ๆ หรือ ครับ ผมตรวจสอบแล้ว ทุกตัวเลขตรงกันหมด พนักงานยืนยัน
ภูวนาถเดินออกไปจากห้องประชุม พลางคิดอะไรไปเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนโลกของเขากำลังเริ่มสั่นคลอน เขาพยายามหาสาเหตุจากโครงการใหม่ แต่เอกสารและรายงานทุกชิ้น กลับมีข้อผิดพลาดและข้อมูลไม่ครบถ้วน มันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างผมวางแผนมาดีแล้วแท้ๆ เขาพูดกับตัวเองด้วยเสียงที่เริ่มสั่น ไม่เพียงแต่ธุรกิจ ภูวนาถเริ่มสังเกตว่าเพื่อนสนิทและผู้ร่วมงานบางคน เริ่มพูดคุยกันอย่างลับๆ บางครั้งเมื่อเขาเดินผ่านห้องทำงาน ก็เห็นสายตาที่แปลกไปจากคนใกล้ตัว ความมั่นใจและอำนาจที่เคยมี เริ่มจางหายไปทีละน้อย ค่ำคืนนั้น ภูวนาถกลับมาที่บ้าน นั่งมองรถสปอร์ตเรียงราย แต่รอยยิ้มบนหน้ากลับไม่สดใสเหมือนเช่นเคย เขารู้สึกถึงความกังวลครั้งแรกในชีวิตอย่างแท้จริง นี่อาจจะเป็นแค่สัญญาณ หรือบางทีอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องร้าย และลึกๆในใจของเขา มีเสียงเล็กๆดังขึ้นเหมือนกระซิบว่า ภูวนาถ ความมั่งคั่งที่คุณมั่นใจ อาจไม่มั่นคงเท่าที่คิด
เช้าวันรุ่งขึ้น ภูวนาถเดินเข้าบริษัทด้วยใจที่หนักอึ้ง หลังจากที่ยอดขายตกลงอย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากผู้ร่วมงานและพันธมิตรธุรกิจ ทีมการเงินเข้ามาพร้อมใบแจ้งหนี้และการทวงถามจากธนาคาร ภูวนาถครับ เรามีหนี้สินที่ต้องชำระภายในเดือนนี้ หากชำระไม่ทัน ธนาคารอาจบังคับขายทรัพย์สินบางส่วน เสียงของฝ่ายการเงินทำให้หัวใจของเขาสะท้าน ภูวนาถนั่งลง มองเอกสารเหล่านั้นด้วยสายตาว่างเปล่า นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผม เขาพูดกับตัวเองเสียงเบา เขาพยายามหาวิธีแก้ไข แต่ทุกทางออกดูเหมือนตัน ช่วงเวลาที่เขามั่นใจที่สุด กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุด ไม่เพียงแต่เรื่องธุรกิจ การพบปะสังคมก็เริ่มเป็นปัญหา เพื่อนสนิทบางคนเริ่มหลีกเลี่ยงการพบปะ เขาสังเกตเห็นรอยยิ้มบางครั้งที่แฝงไปด้วยความสงสัย และบางครั้งมีการกระซิบกันเบาๆ เมื่อเขาเดินผ่าน ความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยม ถูกแทนที่ด้วยความระแวงและความเหงา ในเย็นวันเดียวกัน ภูวนาถกลับมาที่บ้านที่เคยอบอุ่น แต่วันนี้บ้านเงียบผิดปกติ แม้จะมีของมีค่าอยู่รอบตัว รถสปอร์ตที่จอดเรียง บ้านหลังใหญ่ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนไร้ชีวิต ชีวิตแบบนี้ก็เหมือนบ้านร้างที่เต็มไปด้วยความเงียบ เขาพูดกับตัวเองอย่างเหนื่อยล้า
ภูวนาถเริ่มนั่งคิดถึงอดีตของตัวเอง วันที่เขาเริ่มธุรกิจใหม่ๆ ความตื่นเต้น ความฝัน และความมั่นใจในทุกการตัดสินใจ แต่วันนี้ความมั่นใจนั้นเริ่มพังทลายเหมือนทรายที่ไหลผ่านมือ และเสียงกระซิบในใจที่เตือนเขาเมื่อวานนี้ เริ่มดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม ภูวนาถ ความมั่งคั่งของคุณ มันอาจสูญหายไปเร็วกว่าที่คุณคิด เช้าวันหนึ่ง ภูวนาถได้รับโทรศัพท์จากธนาคาร ภูวนาถครับ ทรัพย์สินบางส่วนของคุณต้องถูกขายทอดตลาด เนื่องจากไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด สิ่งเจ้าหน้าที่พูดช้าๆ แต่หนักแน่น ทำให้ภูวนาถรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาบนหัว เขาเดินไปที่หน้าต่างบ้าน มองรถสปอร์ตและบ้านหลังใหญ่ที่เคยภูมิใจ ตอนนี้กลับดูเหมือนของประดับที่ไร้ค่า นี่มัน เรื่องจริงใช่ไหม เขากระซิบกับตัวเองน้ำเสียงสั่นเครือ วันต่อมาข่าวลือในสังคมเริ่มแพร่สะพัด เพื่อนร่วมงานและพันธมิตรธุรกิจเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขา บางคนหลบสายตา บางคนกระซิบกับเพื่อนข้างๆ ภูวนาถเริ่มรู้สึกถึงความอับอาย เขาเคยภูมิใจในความสำเร็จ แต่ตอนนี้กลับเป็นเป้าสายตาของความสงสัยและความไม่เชื่อถือ ในบริษัท พนักงานบางคนเริ่มลาออกไปเพราะไม่มั่นใจในอนาคตของธุรกิจ ภูวนาถต้องเผชิญกับความว่างเปล่าในสำนักงาน ซึ่งเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมต่างๆ เขานั่งลงที่โต๊ะทำงาน มองเอกสารที่บอกถึงการสูญเสียเงินจำนวนมาก หัวใจเขาหนักอึ้ง เหมือนก้อนหินใหญ่กดทับบนอก ในเย็นวันเดียวกัน ภูวนาถกลับมาที่บ้านที่เงียบสงัด เขานั่งมองภาพอดีต ความสำเร็จ เงินทอง และรอยยิ้มของคนรอบตัว แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับกลายเป็นเพียงความทรงจำ ผมไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป เขาพูดเบาๆ เหมือนกำลังพูดกับตัวเอง และลึกๆในใจของเขา ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้น ถ้าผมพลาดอีก ผมอาจสูญเสียทุกอย่าง จริงๆ
เช้าวันใหม่ ภูวนาถตัดสินใจลุกขึ้นสู้ เขารู้ดีว่าหากปล่อยให้ปัญหาลุกลาม จะทำให้ทุกอย่างสูญสิ้น เขาเริ่มโทรศัพท์หาเพื่อนเก่าและพันธมิตรทางธุรกิจ
ผม ผมกำลังเจอปัญหาใหญ่ อยากปรึกษาเรื่องการเงินและโครงการต่างๆ เสียงของเขามีทั้งความหวังและความเกรงใจ บางคนให้คำแนะนำ บางคนกลับปฏิเสธโดยอ้างถึงความเสี่ยง ภูวนาถเริ่มรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ทุกการตัดสินใจต้องพึ่งตัวเองทั้งหมด เขาลองเจรจากับธนาคารเพื่อขยายเวลาการชำระหนี้ แต่ก็ถูกปฏิเสธบางส่วน ผมขอโอกาสอีกสักนิดได้ไหมครับ น่าเสียดายครับ เราทำได้เพียงตามกฎระเบียบ เจ้าหน้าที่ตอบเสียงหนักแน่น แม้เจออุปสรรค ภูวนาถไม่ยอมแพ้ เขาพยายามปรับแผนธุรกิจ ลดค่าใช้จ่าย และขายทรัพย์สินบางส่วนเพื่อชำระหนี้ แต่ยิ่งพยายามกลับยิ่งเจออุปสรรค ลูกค้าบางรายถอนตัวจากโครงการ สถานการณ์การเงินยังคงตึงเครียด ทุกความพยายามเหมือนถูกกระแสน้ำแรงพัดกลับ ในบ้าน ภูวนาถนั่งมองร่องรอยความมั่งคั่งที่ลดลงทีละน้อย รถสปอร์ตบางคันขายไปแล้ว บ้านบางส่วนต้องถูกประเมินใหม่ ผมคิดว่าผมทำทุกอย่างแล้ว แต่ทำไมมันยังไม่พอ เขาพูดเบาๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า กลางคืนเขานอนมองเพดานห้องมืด เงยหน้ามองไฟเมืองด้านนอก หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและความกังวล แต่ในขณะเดียวกัน ความมุ่งมั่นในตัวเขายังไม่ดับลง ผมต้องสู้ ต้องหาทางออก ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม เสียงลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างเหมือนกระซิบเตือน ภูวนาถ เส้นทางที่คุณเลือกยังไม่ง่ายเหมือนเคย หลังจากความพยายามหลายครั้ง ภูวนาถเริ่มรับรู้ว่าปัญหาทางการเงินไม่ใช่เรื่องเดียวที่เขาต้องเผชิญ เพื่อนสนิทบางคนหลีกเลี่ยงการพบเจอ เขารู้สึกถึงสายตาที่สงสัยและตำหนิจากคนรอบตัว เขายังมั่งคั่งอยู่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ไม่มีใครถามตรงๆ แต่ภูวนาถกลับรับรู้ได้ ในบ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ตอนนี้กลับเงียบเหงา แม้แต่ผู้ช่วยส่วนตัวก็เริ่มทำหน้าที่ด้วยท่าทีระมัดระวัง เขารู้สึกว่าทุกการกระทำของเขาถูกจับตามอง ความมั่นใจที่เคยเต็มเปี่ยม ถูกแทนที่ด้วยความกังวลและความโดดเดี่ยว กลางวัน ภูวนาถพยายามทำงานอย่างหนัก แต่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ทุกการตัดสินใจเต็มไปด้วยความลังเล
กลัวจะทำผิดพลาดซ้ำ ลูกค้าบางรายเริ่มปฏิเสธสัญญาใหม่ ทำให้โครงการที่วางแผนไว้ต้องหยุดชะงัก ผม ผมควรทำอย่างไรต่อไป เขาพูดกับตัวเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ค่ำคืน ภูวนาถเดินออกไปบนระเบียงบ้าน มองแสงไฟของเมือง เขารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทุกความมั่งคั่งที่เคยมี กลับกลายเป็นภาระ ความโดดเดี่ยวนี้ หนักหน่วงกว่าความสูญเสียทางการเงินเสียอีก แม้จะเหน็ดเหนื่อยและสิ้นหวัง แต่ในใจลึกๆ ยังมีความพยายาม ผมต้องหาทาง หาทางออก แม้จะเจ็บปวดขนาดไหนก็ตาม เสียงลมพัดเบาๆผ่านระเบียง เหมือนกระซิบเตือนเขาว่า ภูวนาถ โลกของคุณไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตที่เคยมั่นคง และเต็มไปด้วยอำนาจ กำลังสั่นคลอน และภูวนาถจะต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา
เช้าวันหนึ่ง ภูวนาถได้รับจดหมายจากธนาคารอย่างเป็นทางการ ภูวนาถ ทรัพย์สินบางส่วนของคุณต้องถูกขายทอดตลาดในวันที่กำหนด สายตาของเขาจับจ้องจดหมายด้วยความนิ่ง แต่ในใจกลับพังทลาย เขายืนมองบ้านหลังใหญ่ รถสปอร์ตที่เคยจอดเรียงเต็มลาน ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คัน ทุกอย่างมันกำลังหายไปหมด เขาพูดกับตัวเอง น้ำเสียงสั่นและเงียบสงัด ในบริษัท ความเชื่อมั่นของพนักงานที่เคยมีต่อเขาเริ่มจางหายไป ลูกค้ารายใหญ่ถอนตัวออกจากโครงการอย่างกระทันหัน พนักงานบางส่วนลาออกไปทำงานที่อื่น ทำให้โครงการหยุดชะงัก ทุกการตัดสินใจดูเหมือนจะถูกจำกัดและล้มเหลว แม้แต่เพื่อนสนิทที่เคยให้คำปรึกษา ก็เริ่มหลีกเลี่ยง ภูวนาถพบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับความโดดเดี่ยวอย่างแท้จริง เขานั่งมองภาพอดีต ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และรอยยิ้มของผู้คนรอบตัว ตอนนี้กลับกลายเป็นเพียงความทรงจำ ค่ำคืน ภูวนาถนั่งอยู่บนโซฟา มองไฟเมืองจากหน้าต่าง เสียงลมและความเงียบทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งหนักขึ้น ผมเคยคิดว่าชีวิตผมมั่นคง แต่ตอนนี้ ทุกอย่างเหมือนถูกดึงออกไปหมด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้า และความเจ็บปวด ความมั่งคั่งที่เคยเป็นเกราะคุ้มกัน กลับกลายเป็นความว่างเปล่า และภูวนาถเริ่มรู้ว่า ความล้มเหลวในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นการสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง และความเชื่อใจจากคนรอบตัว ในใจของเขากำลังเกิดคำถามซ้ำๆ ผมจะเริ่มต้นใหม่ได้ไหม หรือว่าทุกอย่างจบแล้ว
เช้าวันหนึ่ง หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความคิดและความกังวล ภูวนาถตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ เขาเริ่มจากการจัดการเรื่องการเงินอย่างเป็นระบบ แบ่งแยกหนี้สินและทรัพย์สิน แม้ว่าจะต้องขายของมีค่า และลดค่าใช้จ่ายอย่างเข้มงวด เขาก็เต็มใจทำ เพราะรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น ภูวนาถเริ่มศึกษาการบริหารธุรกิจใหม่ เขาพบว่าความผิดพลาดครั้งก่อน มาจากการประเมินตลาดผิดพลาด และไว้วางใจคนผิด ผมจะไม่ทำผิดซ้ำอีก เขาพูดกับตัวเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นอกจากนี้ เขายังเริ่มติดต่อเพื่อนเก่าที่ยังเชื่อใจเขา บางคนให้คำปรึกษาและยื่นมือช่วยเหลือ แม้จะเล็กน้อย แต่ก็เป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้ภูวนาถรู้สึกว่า เขาไม่ได้โดดเดี่ยวทั้งหมด เขาเริ่มเห็นว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ในยามเย็น ภูวนาถนั่งมองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เขารู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและเจ็บปวด แต่ในเวลาเดียวกันก็เกิดความหองเล็กๆ อาจต้องใช้เวลา อาจต้องอดทน แต่ผมจะเริ่มอีกครั้ง เขาพูดเบาๆกับตัวเอง ความล้มเหลวครั้งใหญ่ สอนให้เขารู้จักคุณค่าของความอดทน ความรอบคอบ และการไม่ประมาท และแม้จะยังมีความเสี่ยงรออยู่เบื้องหน้า ภูวนาถก็เริ่มเห็นทางออกเล็กๆ ที่อาจนำเขากลับไปสู่ชีวิตที่มั่นคงได้ หลังจากหลายสัปดาห์ของความพยายาม ภูวนาถเริ่มเห็นผลลัพธ์จากความตั้งใจของเขา เขาจัดการหนี้สินได้เป็นระยะ ลดค่าใช้จ่าย และขายทรัพย์สินที่ไม่จำเป็น แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่ความสำเร็จเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้เขารู้สึกว่าชีวิตยังมีทางไปต่อ
ภูวนาถเริ่มปรับแนวทางธุรกิจใหม่ ด้วยการมองหาช่องทางที่ยั่งยืนและไม่ประมาท เขาเรียนรู้ที่จะตรวจสอบตลาดอย่างรอบคอบ ไม่ไว้วางใจคนง่าย และตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ความมั่งคั่งไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ความรอบคอบและความอดทนสำคัญกว่ามาก เขาพูดกับตัวเองอย่างใจเย็น นอกจากนี้ เขายังเริ่มฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเพื่อนเก่า บางคนกลับมาให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออีกครั้ง แม้จะไม่ได้มากมาย แต่เพียงพอให้ภูวนาถรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาเริ่มเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินทองเพียงอย่างเดียว รวมถึงความเชื่อใจ และความสัมพันธ์ที่มั่นคงด้วย ในยามเย็น ภูวนาถเดินชมสวนหลังบ้าน มองแสงแดดที่อ่อนโยน เขาสัมผัสได้ถึงความสงบและความมั่นคงที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ชีวิตสอนผมหลายอย่าง ล้มเหลวก็ไม่ได้แปลว่าจบ แต่เป็นโอกาสให้เรียนรู้และเริ่มใหม่ น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความสงบและความหวัง ภูวนาถรู้ว่าแม้ทางข้างหน้ายังไม่ราบรื่น แต่ครั้งนี้เขาเตรียมตัวพร้อม มีความอดทนและความรอบคอบ และที่สำคัญที่สุด เขาเรียนรู้ที่จะไม่ประมาทและไม่หลงลืมสิ่งที่เคยสูญเสีย หลายเดือนหลังจากเหตุการณ์ความล้มเหลวครั้งใหญ่ ภูวนาถกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีสติและรอบคอบมากขึ้น เขาเรียนรู้ที่จะวางแผนทางการเงินอย่างรอบด้าน ตรวจสอบทุกโครงการก่อนตัดสินใจ แม้จะยังไม่ได้รวยเหมือนเดิม แต่ภูวนาถกลับมีความสุขที่มั่นคงกว่าเดิม เพราะเขารู้คุณค่าของสิ่งที่แท้จริง ความพอเพียง ความอดทน และความสัมพันธ์ที่ดี เขายังรักษามิตรภาพกับเพื่อนเก่าที่เคยทิ้งเขาไปบางส่วน ตอนนี้เขารู้ว่าบางคนจะอยู่เคียงข้างในยามลำบาก และบางคนไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรค่าแก่การลงทุน ภูวนาถปรับทัศนคติของตัวเองให้พร้อมรับทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว ธุรกิจของเขาค่อยๆฟื้นตัวอย่างมั่นคง ภูวนาถไม่รีบร้อนหรือโลภมากเหมือนเมื่อก่อน แต่ทำงานด้วยความรอบคอบและตั้งเป้าหมายระยะยาว เขาเข้าใจแล้วว่า ความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่คือความรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในชีวิต ในเย็นวันหนึ่ง ภูวนาถเดินชมสวนหลังบ้าน มองแสงอาทิตย์อ่อนๆลับขอบฟ้า เขายิ้มบางๆให้กับตัวเอง รู้สึกถึงความสงบและความสุขที่แท้จริง ชีวิตไม่ได้ง่าย แต่ทุกการล้มเหลวสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น เขาพูดเบาๆกับตัวเอง พร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง ภูวนาถเข้าใจแล้วว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ล้ำค่าที่สุด และจากวันนี้เขาพร้อมจะเดินหน้าต่อ ด้วยความมั่นคง ความอดทน และความรอบคอบ เพื่อชีวิตที่ดีกว่าที่เคยมี